มาแล้ว HUAWEI Band สิบ ประสบการณ์สมาร์ทวอชในราคาสมาร์ทแบนด์เบาสุดบางเฉียบ HUAWEI Band สิบ มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้ว สว่างชัดเต็มตา พร้อมหน้าปัดที่มีให้เลือกมากมาย ปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเรา อย่างนี้หน้าปัดรูปแบบใหม่ น้องหมีแพนด้า น่ารัก ตัวเรือนเบาสุดเพียง สิบห้ากรัม บางเฉียบเพียง แปดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร แถมยังมีบอดี้อลูมิเนียมอลลอยสุดหรูแข็งแกร่ง แต่สวมใส่ได้สะดวกสบายตลอดทั้งวัน ส่วนสายเป็นแบบยางสวมใส่ได้กระชับไม่ระคายเคือง เจาะรูไว้เพียบเหมาะกับทุกขนาดข้อมือ แถมยังมีมาตรฐานกันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม เปียกเหงื่อได้ โดนน้ำดี ออกกำลังกายฟิน ที่ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ครบ ตรวจจับแม่นยำทั้งการออกกำลังกายและฟีเจอร์สุขภาพ สายออกกำลังกายถูกใจตรวจจับการออกกำลังกายได้มากถึง หนึ่งร้อย โหมด รวมทั้งการขี่จักรยาน ว่ายน้ำ เดินป่า หรือวิ่งแบบนี้ด้วย เอาวิ่งเลยนั่นน่ะ เพิ่มเติมคือการตรวจจับการนอนอย่างละเอียด พร้อมสรุปเป็นคะแนน บอกค่าครบ ทั้งหลับลึกหลับตื้น ตื่นกี่ครั้งดูได้บนข้อมือเลย มีแดชบอร์ดอัจฉริยะตรวจลึกไปถึงอารมณ์ HUAWEI Band สิบ รองรับการเชื่อมต่อกับทั้งสมาร์ทโฟนหัวเว่ยเอง Android และ iOS ด้วยครับ ด้านแบตเตอรี่ก็อึดสะใจสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สิบสี่ วันกันเลย HUAWEI Band สิบ เตรียมวางจำหน่าย ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ พร้อมโปรโมชั่นสุดเร้าใจ